1 one 2 two 3 three 4
Four
four
ข้อหนึ่ง once
ข้อต่อไป ข้อใดคือสมาชิกวง NewJeans 1 ฮันนา2ฮันนี่
ฮันแน่
3ฮันนูน4ฮันเน่
ฮันน่า
ต่อไปจงอ่านชื่อวง K-POP ต่อไปนี้
นูเอส G Idol บังตาล ซอนเยียนแดน
โอเค
ซอนยอซิแด บอมบังกาโฟ
สุดท้าย
ไอโซเนะ